Magic Missile Fireball เฮ้ยทุกคนเกมนี้เนี่ยผมยังไม่เคยเห็นคนโปรโมทในไทยเลยนะครับ เปิดมาได้แค่ 4 วัน แต่ผู้เล่นหลักหมื่นเลยนะครับ แถมราคาก็แค่ 69 เองครับ จุดเด่นของเกมนะครับ ก็คือผู้เล่นเนี่ยจะต้องจำลองตัวเองเป็นพ่อมดแม่มดนะครับ และเวลาจะใช้คาถาเวทมนต์เนี่ย ผู้เล่นต้องท่องคาถาออกมาจากปากของตัวเองครับ เริ่มกันที่คาถาแรกนะครับ เป็นคาถาเวทมนต์ลูกบอลไฟครับ Fireball เห็นไหมครับทุกคน เกมมันสุดยอดมาก มันเหมือนเราเป็นพ่อมดแม่มดจริงๆเลยครับ คาถาต่อไปคือคาถาบทที่ 2 นะครับ คาถาแช่แข็งครับ Freeze คาถานี้นะครับจะทำให้ศัตรูที่โดนเนี่ยถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็งและไม่สามารถทำอะไรได้เลยครับ ก็คือใช้คอมโบคู่กับ Fireball ได้เลยครับ ตายแน่นอน คาถาต่อไปนะครับ เป็นคาถาบทที่ 3 Black Hole เป็นคาถาที่จะสร้างประตูเวทมนต์มิติ 2 ประตูนะครับ เพื่อให้ผู้เล่นสามารถ teleport จากประตูหนึ่งไปยังอีกประตูหนึ่งได้ครับ ซึ่งเราจะร่ายประตูไหนก่อนก็ได้นะครับ โดยประตูแรกที่ผมจะร่ายก็คือ Worm ประตูแรกเนี่ยผมร่ายเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปผมจะเปิดประตูที่ 2 Hole เป็นไง <laughs> ประตูที่ 2 ร่ายเสร็จแล้วนะครับ เดินทะลุได้เลยครับ แล้วมันร่ายไม่จำกัดระยะทางด้วยนะครับ ซึ่งเราสามารถเปิดประตูมิติก่อนที่จะวาร์ปกลับบ้านได้นะครับ จะได้วาร์ปกลับมาจุดเดิมได้เลย ต่อไปเป็นเวทมนต์บทที่ 4 นะครับ ลูกศรเวทมนต์ติดตาม Magic Missile ในหนังสือเขียนว่า Missile นะครับ ไม่ใช่ Missile ครับ นี่ยังไม่ใช่คาถาทั้งหมดนะครับ ยังมีคาถาอื่นที่ผู้เล่นสามารถเข้าไปหาในเกมได้อีกครับ ยกตัวอย่างนะครับ คาถา Healing เป็นคาถาที่จำเป็นมากๆสำหรับสาย support นะครับ Divine Light
Oh, thanks.
That's okay, that's okay. มีคาถาพลังแห่งความมืดด้วยครับ Dark Blast แล้วยังมีคาถาสายฟ้าฟาดด้วยนะครับ Thunderbolt เป็นการสร้างสายฟ้าฟาดลงมาที่พื้น เพื่อเป็นการสร้างความเสียหายหมู่ครับ แล้วก็ skill เรียกภูตวิญญาณนะครับ ให้ออกมาตามหาศัตรูรอบๆได้ด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็น skill Blink หรือว่าของวิเศษอย่างเช่นคาถาเวทมนต์ที่จะส่งผลให้เพื่อนร่วมทีมหรือศัตรูมีขนาดตัวลดลง รวมถึงเสียงที่เล็กตามด้วยนะครับ เท่ากับว่าผู้เล่นที่ชอบเล่นเกมแนวเวทมนต์ไม่ควรพลาดเกมนี้ครับ และนี่ก็เป็นแค่ตัวอย่างหนึ่งของเกม เพื่อนๆสามารถไปลองเล่นเกมนี้ได้นะครับ ผมจะแปะเอาไว้ในคอมเมนต์ครับ